สวัสดีนะครับ ตอนนี้ได้ไป ประมาณ6ล่องแล้วนะครับ คาดว่าจะมาซ้ำอีกนะครับในวันพรุ่งนี้ นี่ครับตรงที่รถกำลังเดินมานี่ เป็นทางเดินนะครับ แล้วตรงนี้เป็น ร่องมะละกอนะครับ ส่วนอีกซีกนู้นจะทำอะไรยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยอ่ะ จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ขอให้บอกนะครับ บางทีมันเซาซีซ้ำซากเลยมันก็อาจจะน่าเบื่อนะครับ ถ้ามันมากๆเกินไปก็เราก็จะอาจจะหันหัวรถกลับบ้านเลยก็ได้ครับ ไม่ จักสิ้นสุดนะครับมันไม่สิ้นสุด ไม่รู้จะเอายังไงนะก็เอาตัดสินใจสักทีเดียวเลย โอ้ยกระโดดครับ เอา ไม่ถอยหลังไปเกียร์อีกเอา มันยังไม่เรียบนะครับกระโดดตามขึ้น น่าจะสาดดินขึ้นหาหัวคันอีกครั้งมั้ง ไม่รู้นะครับเขาเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินบรรยายไม่ถูก ไปทำไป งานชั่วโมงกลัวอะไรล่ะ อ๋อ ฝุ่นเยอะเหลือเกิน นี่อยู่ในตู้แอร์เลยสบายแล้ว ไม่ร้อนด้วยไม่โดนฝุ่นด้วย ไม่คันด้วยโอ้ ก็มันก็จะคล้ายๆร่องส้มนะครับแต่ว่ามันอาจจะเตี้ยกว่าต่ำกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูทั้งหัวกัน ทั้งหัวนู้นครับชายบ่อ ไม่รู้เขาจะสาดดินไปทางไหนเนี่ยน่าจะเอาเป็นร่องริมกับร่องหน้าเราเนี่ยครับน่าจะให้สูงอีกแล้วมั้ง โอ้บรรยายไม่ถูกครับ โน่น เจ้าของผู้หญิงต้องใส่มาสั่งอีกแล้วครับนั่น น่าจะมีการเจรจาอีกแล้ว แม่สบายแล้ววันนี้ประหยัดน้ำมันเยอะเลย นะครับมีการเจรจาใหม่ จะเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่า มันยากต่อการวางแผนนะครับเพราะว่าไม่รู้จะสาดดินไปทางไหน แล้วก็ไม่รู้จะเอาสูงยังไง เป็นงานไม่ยากครับแต่มันลำบาก ในการที่เราจะ หันลีหันขวางของรถนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตรงหัว ร่องนี่นะครับ ตอนนี้ใช้ใบหน้าเกียร์ น่าจะพอแค่นี้นะครับ ความกว้าง แล้วก็ความสูงถึงเกียร์เรียบนี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหผมก็บรรยายไปถูกเลยเนี่ย เดี๋ยว วิ่งแหวกเดี๋ยวใช้ผานศาสตร์เดี๋ยวเกียร์เดี๋ยวดันยังไงเนี่ย เอา จะเอายังไงก็เอา ได้หมดครับ ตรงนี้ด้านหัวร่องนะครับ เราก็เว้นไว้ทางเดินด้วยแล้วก็เป็นที่กลับรถด้วยนะครับ ถ้าตามที่เข้าใจนะครับตรงกลางเนี่ยมันน่าจะเป็นทาง ดูแลผลผลิตนะครับทางเดินรถ แล้วตรงนี้ น่าจะปลูก ต้นมะละกอนะครับ นี่แถวเป็นร่องหน้าเราเนี่ย เพราะว่าเห็นอาจารย์โบวางผานเกียร์กลับนี่นะครับ ที่มันสูงๆต่ำๆนี่ก็ไม่ให้ปราบนะก็ไม่ให้ใช้ใบหน้าดันให้เรียบนะครับ มันก็จะเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยครับสูงต่ำๆ นะครับอาจารย์โบเกียร์กลับนะครับ แต่สุดหล่อที่วางผานมา สงสัยความสูงของร่องยังไม่ได้หรือเปล่า อ๋อสงสัยความสูงจะยังไม่ได้นะครับแต่บริเวณตรงรถอยู่นะครับบริเวณนี้ครับ เท่าไหร่มันเป็นเนินสูงนะครับตรงรถอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันต่ำ น่าจะความสูงจะเอาอีกนะครับก็เดี๋ยวสาดดิน กลางร่องที่เขาจะเดินรถนี่นะครับ นะใช้ผานสาดดินไปทางขวามือนะครับแล้วก็ร่องทางซ้ายมือเรา เหนื่อยมันย้ายไม่ถูกครับ โน่นอาจารย์โบลงมาแล้วสงสัยลงมาถามอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือยังไง นะครับลงไปหาเจ้าของแล้ว ดินนี่ยังเป็นก้อนๆอยู่เลยนะครับ ทีแรกคิดว่าจะเอาความสูงแค่นี้เห็นเกียร์หลังร่องทำไปทำมา โอ้ร่องเล็กนะครับแต่ว่า ร่องเดินรถนี่สวนได้เลย10 ล้อสวนกันได้เลยมั้งเนี่ยประมาณ5 เมตรน่ะ อาจารย์โบยังคุยกับเจ้าของอยู่นะครับ หัวว่าอย่างเมียว่าอย่างแหมผมก็ แล้วแต่เขาอะนาเขาที่เขาครับผมก็ แต่มันลำบากใจคนทำจะวางแผนยังไงอะ ทำซ้ำซากก็ไม่ได้งานแล้วครับท่านผู้ชมงานชั่วโมงซะด้วย ผมถึงอยู่ห่างๆผมไม่อยู่ใกล้เลย คำปรึกษาไม่มีสำหรับผมแล้วไปทำไปครับนิ่มๆเบาๆวันนี้น้ำมันหมดพอ500ไหมเนี่ย ใจเย็นบ่อได้ค่ะอาทิตย์เอ้ย ยังไงเนี่ยเกียร์กลับอีก พอแล้วหรือไง ตอนนี้กลางแมปแล้วครับกลางแมป เมียเจ้าของนากลางแมปของที่กลางแมปแล้วครับ เอา วางใบด้านหน้ามายังไงเนี่ยพอแล้วหรือไงความสูง มา อยากได้อะไรให้บอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นเด้ กระโดดกระโดดเอา เล่นคลื่นครับเล่นคลื่น แล้วมายังไงไม่มีดินมีทรายมาเนี่ยเดินรถตัวเปล่ามาเนี่ย โอ้ยภาพพจน์เสียหมดเนี่ย สบายเขาละกินกรอบแล้ววันนี้ หมดน้ำมันไม่พอ500 อาจารย์โบรับ นโยบายใหม่มาอีกแล้วครับ แสดงว่าทำร่องนี่ จะดัดร่องหรือเปล่าให้ตรง แล้วก็จะวิ่ง ให้มันสูงอีกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ ดูแล้วเขาน่าจะต้องการความสูงอีกนะ ตามสภาพนะครับ ใช่แล้วครับ ต้องการล่องให้สูงอีกนะครับ เดี๋ยวใช้ผานศาสตร์ขึ้นไปทางขวามือของล่องนะครับของรถนะครับ นั่นแหละครับทั้งสองคัน แต่ ขออภัยท่านผู้ชมจริงฝุ่นสุดๆเข้าปากเข้าคอมาแล้วเนี่ย นะครับเขาต้องการความสูงอีกนะครับมันก็ต้องอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ไปเกี่ยซะ2 เที่ยว3 เที่ยว ชุ่มฉ่ำครับชุ่มฉ่ำ สงสัยอาจารย์โบ้เนี่ยจะดัดแนวนะครับเนี่ยจะดัดแนวร่องให้มันตรงเนี่ยถึงวิ่งแนวนี้นะครับ อ้าวรถหายไปแล้วครับ2 คัน นี่ก็เท่ากับเริ่มต้นทำใหม่แล้วครับนี่ เพราะ เขาต้องการความสูงอีกนะครับ เราก็ต้อง วิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับขยับมาเรื่อยๆสาดดินไปทางซ้ายมือเรานะครับ ทั้งสองคันเลย สบายจริงวันนี้เนี่ย หมดน้ำมันไม่พอ500มั้งเนี่ย รับแต่คำสั่ง <laughs> หอมกรุบสบาย นั่นแหละครับเมื่อกี้อาจารย์โบ้เขาดัดแนวร่องนะครับ แล้วนี่ก็วิ่งแล้ว เอาละครับวิ่งหยุดวิ่งหยุดนะครับรับนโยบายแล้วครับ ก็ต้องวิ่งหลายเที่ยวนะครับ เพราะว่าร่องที่เขาใช้เดินรถนี่ มันกว้างนะครับ เราก็ต้องใช้ผานแหวกสาดดินเข้าไปขึ้นหาร่องในหลายเที่ยวนะครับ อ๋อจานโบสงสัยอัดอั้นมั้งเนี่ย นี่แหละครับก็จะวิ่งแหวกลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อดินไปไว้ที่บนร่องนะครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ประมาณ2 วัน พรุ่งนี้ก็น่าจะอีกวันเต็มๆอ่ะ ทาง โหเพิ่งได้ไป4 ร่อง 5 ร่องเองนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับบรรยายไม่ถูกครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับ